สวัสดีครับ นี่คือการเจาะลึก Deep Dive ของเรานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อซับซ้อนแต่ก็น่าสนใจมาก คือโลกของการขนส่งสินค้าทางอากาศระหว่างประเทศ
ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเชื่อมโยงกับจีน แล้วก็เอ่อเทคโนโลยี เอ ไอ ที่เข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ นะคะ
ใช่ครับ เรามีข้อมูลหลากหลายเลยตั้งแต่เรื่องพื้นฐานมาก ๆ ของโลจิสติกส์ไปจนถึงเทรนด์เทคโนโลยีใหม่ ๆ เป้าหมายก็คือเอ่อสกัดเอาแก่นสำคัญออกมาให้พอเห็นภาพรวมของอุตสาหกรรมนี้กัน
อืม ถ้าจะให้เริ่มนะคะ อาจจะต้องทำความเข้าใจคำสองคำที่คนมักจะใช้ปนๆกันก่อน คือ logistics กับการจัดการ supply chain หรือ เอส ซี เอ็ม
อ๋อ ใช่ใช่ครับ สองคำนี้ผมก็ได้ยินบ่อยๆ มันต่างกันยังไงนะครับ
คือ logistics จะเน้นไปที่การเคลื่อนย้ายการจัดเก็บสินค้าจริง ๆ นะคะ การขนส่ง คลังสินค้า การจัดการสต็อกอะไรพวกนี้
เหมือนกับเป็นส่วนปฏิบัติการที่ทำให้ของมันเดินทางไปถึงที่หมาย
ใช่ค่ะ แต่ เอส ซี เอ็ม นี่เอ่อภาพมันจะใหญ่กว่านั้นเยอะเลย มองทั้งเครือข่ายตั้งแต่หาวัตถุดิบ ผลิต ขาย การตลาด ไปจนถึงมือผู้บริโภคเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าโลจิสติกเป็นแค่ส่วนหนึ่งในภาพใหญ่ของ เอส ซี เอ็ม สินะครับ แล้วที่บอกว่ามุมมองมันเปลี่ยนไปนี่คือยังไงล่ะครับ
ค่ะ แต่ก่อนคนอาจจะมองว่าโลจิสติกเป็นแค่ส่วนที่เอ่อทำให้เกิดค่าใช้จ่าย เป็น cost center ที่ต้องพยายามลดต้นทุน
ครับ ก็จริงนะครับ ค่าขนส่ง ค่าคลังสินค้า
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วค่ะโลจิสติกส์ที่ดีเนี่ยกลายเป็นตัวสร้างความได้เปรียบทางธุรกิจ เป็น strategic value driver เลยนะคะ
โห น่าสนใจครับ หมายความว่าถ้าจัดการดีๆ มันสร้างคุณค่าได้ ไม่ใช่แค่ลดต้นทุน
ถูกต้องค่ะ เพราะความเร็ว ความน่าเชื่อถือ ความยืดหยุ่นในการส่งของ พวกนี้มันส่งผลต่อประสบการณ์ลูกค้าโดยตรงเลย การที่เราได้ของเร็ว ติดตามได้ตลอด นี่แหละค่ะ คือคุณค่าที่จับต้องได้
ชัดเจนเลยครับ งั้นเราลองมาดูตัวกระบวนการขนส่งทางอากาศจริง ๆ กันบ้างดีกว่าครับ ว่ามันมีขั้นตอนอะไรสำคัญสำคัญบ้าง
ได้เลยค่ะ หลักๆ ก็จะเริ่มตั้งแต่การรับสินค้าจากผู้ส่ง แล้วก็เตรียมเอกสารสำคัญ ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ Airway Bill หรือ เอ ดับเบิลยู บี ค่ะ มันเป็นทั้งสัญญาแล้วก็ใบรับของ
เอ ดับเบิลยู บี นี่เหมือนเป็นบัตรประชาชนของสินค้าเลยหรือเปล่าครับ
คล้าย ๆ อย่างนั้นเลยค่ะ แล้วก็ต้องผ่านการตรวจสอบความปลอดภัย ส่วนใหญ่ก็ใช้เอ็กซเรย์สแกนดู ก่อนจะเอาสินค้าไปแพ็คลงในอุปกรณ์เฉพาะที่เรียกว่า ยู แอล ดี หรือ Unit Load Device
ยู แอล ดี Unit Load Device อ๋อ ที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์สำหรับเครื่องบินใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นค่ะ แต่เป็นตู้หรือแผ่นแพลตฟอร์มที่ออกแบบมาให้พอดีกับรูปทรงภายในเครื่องบินแต่ละแบบเลย อันนี้สำคัญมากในการใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าที่สุดค่ะ
ทำให้จัดของขึ้นลงได้เร็วได้สินะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นมาตรฐานเลย จากนั้น ยู แอล ดี ก็จะถูกลำเลียงขึ้นเครื่องบิน แล้วก็บินไป พอถึงปลายทางก็มีกระบวนการย้อนกลับ คือขนลงหรือสินค้าออกจาก ยู แอล ดี
แล้วก็ต้องผ่านศุลกากรอีกใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ พิธีการศุลกากรนี่สำคัญมาก แล้วถึงจะส่งมอบให้ผู้รับได้ ในกระบวนการทั้งหมดนี้มีคนเกี่ยวข้องเยอะมากเลยนะคะ ผู้ส่ง ผู้รับ สายการบิน คนจัดการภาคพื้น จี เอช เอ ศุลกากร
แล้วใครเป็นคนประสานงานหลักล่ะครับ ดูมันซับซ้อนจัง
คนสำคัญที่เหมือนเป็นตัวกลางเชื่อมทุกอย่างก็คือ ผู้รับจัดการขนส่ง หรือ Freight Forwarder นั่นเองค่ะ
อ๋อ ที่เขาเปรียบเทียบว่าเป็นเอเจนต์ทัวร์สำหรับสินค้า
ใช่เลยค่ะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลย เขาจะช่วยลูกค้าจัดการทุกอย่าง ตั้งแต่จองระวางกับสายการบิน จัดการเอกสาร ประสานงานเรื่องต่างๆ ทำให้คนส่งของ โดยเฉพาะเอ่อบริษัทเล็กๆ ไม่ต้องวุ่นวายเอง
เป็นคนกลางที่สำคัญมากจริง ๆ ครับ ทีนี้มาถึงเรื่องที่ผมว่าน่าจะเป็นไฮไลท์เลย คือจีน ทำไมจีนถึงกลายเป็นศูนย์กลางของเรื่องนี้ไปได้ครับ
โอ้โห ปัจจัยมันเยอะมากค่ะ แต่หลักๆ เลยก็คือ จีนเป็นฐานการผลิตใหญ่ของโลก แล้วก็เป็นตลาดอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่มากๆด้วยค่ะ
สินค้า Made in China นี่ส่งออกไปทั่วโลกเลย
ใช่ค่ะ แล้วการซื้อของออนไลน์ข้ามพรมแดนเนี่ย บูมมาก ๆ ในจีน ประมาณกันว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ของสินค้าที่ขนส่งทางอากาศ มาจากการซื้อขายแบบนี้แหละค่ะ ปริมาณมันมหาศาลมาก
แล้วเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเขาก็ลงทุนเยอะมากใช่ไหมครับ สนามบินใหญ่ ๆ อย่างเซี่ยงไฮ้ กวางโจว
มหาศาลเลยค่ะ ไม่ใช่แค่สนามบินนะคะ แต่รวมถึงศูนย์โลจิสติกต่างๆ ด้วย มีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจเขาเรียกว่าบ่อแรงโน้มถ่วงทางโลจิสติกส์หรือ Logistics Gravity Well
บ่อแรงโน้มถ่วงเหมือนหลุมดำเหรอครับ
คล้ายๆ ค่ะ คือจีนไม่ได้ส่งออกแค่ตัวสินค้านะคะ แต่ส่งออกระบบนิเวศโลจิสติกส์ทั้งระบบเลย ทั้งเทคโนโลยีการจ่ายเงินอย่าง Alipay เครือข่ายโลจิสติกส์ของตัวเองอย่าง เอส เอฟ Airlines แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมไปทั่วโลกผ่าน บี อาร์ ไอ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือใครที่ค้าขายกับจีนมาก ๆ ก็มีแนวโน้มจะถูกดึงเข้าไปใช้ระบบของจีนมากขึ้นเรื่อย ๆ เพื่อความสะดวกหรือเพื่อให้มันเชื่อมกันได้ง่าย ๆ แบบนี้หรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันเป็นแรงดึงดูดที่ทำให้คู่ค้าต้องปรับตัวเข้าหา แล้ว เอ ไอ ก็เข้ามาเสริมพลังตรงนี้พอดีเลยค่ะ
เอ ไอ เข้ามาช่วยจัดการความซับซ้อนมหาศาลของจีนได้ยังไงบ้างครับ
หลักๆก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพค่ะ เอ ไอ ช่วยหาเส้นทางบินที่ดีที่สุดแบบ real time เลยนะ ปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ช่วยคาดการณ์ความต้องการสินค้าล่วงหน้า ทำให้จัดการพื้นที่ระวางบนเครื่องได้แม่นยำขึ้น ลดการสูญเปล่า
และเรื่องคลังสินค้าล่ะครับ เห็นว่ามีหุ่นยนต์เข้ามาช่วยเยอะ
ใช่ค่ะ คลังสินค้าอัตโนมัตินี่เป็นอีกเรื่องใหญ่เลย ใช้หุ่นยนต์ ใช้ เอ จี วี Automated Guided Vehicles ในการจัดการสินค้า ลดแรงงานคน เพิ่มความเร็วความแม่นยำ
การติดตามสถานะสินค้าก็น่าจะดีขึ้นด้วย เอ ไอ ไหมครับ
แน่นอนค่ะ เดี๋ยวนี้มีเซ็นเซอร์ ไอ โอ ที ติดไปกับสินค้าเลย มันส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ทั้งตำแหน่ง สภาพแวดล้อม เช่น อุณหภูมิ ความชื้น ซึ่งสำคัญมากกับสินค้าบางประเภท เอ ไอ ก็เอาข้อมูลนี้มาวิเคราะห์ แจ้งเตือนถ้ามีปัญหาได้ทันที แล้วก็ยังเอาไปใช้พัฒนาบริการลูกค้า อย่างพวกแชทบอทตอบคำถามได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
โห ครบวงจรเลยนะครับ แล้วทำไมจีนถึงดูเป็นผู้นำด้านการใช้ เอ ไอ ในโลจิสติกส์ขนาดนี้ครับ
ก็เพราะสเกลและความต้องการในประเทศเขานั่นแหละค่ะ ที่มันใหญ่และซับซ้อนมาก มันเลยเป็นแรงผลักดันให้ต้องหาเทคโนโลยีมาแก้ปัญหา ซึ่ง เอ ไอ ก็ตอบโจทย์พอดี จีนเลยกลายเป็นเหมือนสนามทดลองขนาดใหญ่ พัฒนาแล้วก็เอาไปใช้จริงได้เร็วกว่าที่อื่น จนกลายเป็นคนสร้างมาตรฐานใหม่ ๆ ไปเลย
ฟังดูแล้วทั้งเรื่องการทำงาน เรื่องจีน เรื่อง เอ ไอ นี่มันผูกกันแน่นจริง ๆ นะครับ แล้วถ้าคนจะทำงานในสายนี้ หรืออยากเติบโตในอุตสาหกรรมนี้ เขาต้องเตรียมตัวยังไง ต้องมีทักษะอะไรเป็นพิเศษไหมครับ ในยุคนี้
นอกเหนือจากความรู้เรื่องการปฏิบัติงานพื้นฐานที่ต้องมีอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ทักษะด้านเทคโนโลยีค่ะ ต้องเข้าใจเรื่อง เอ ไอ เรื่อง Data Analysis มากขึ้น ไม่ใช่แค่ใช้เป็น แต่ต้องอ่านข้อมูลออก เอาไปใช้ตัดสินใจได้
ต้องมองข้อมูลให้ออกว่ามันบอกอะไรเราได้บ้าง
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องความเข้าใจวัฒนธรรม โดยเฉพาะวัฒนธรรมจีน เพราะเป็นผู้เล่นหลักจริง ๆ ภาษาจีนกลางได้นี่ก็เป็นข้อได้เปรียบมาก ๆ เลยค่ะ
เหมือนที่เขาพูดกันเรื่อง T-shape professional เลยนะครับ คือต้องรู้ลึกในงานหลักของตัวเอง แต่ก็ต้องรู้กว้างในเรื่องอื่น ๆ ด้วย ทั้งเทคโนโลยี ธุรกิจ วัฒนธรรม
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ ความสำเร็จในโลกโลจิสติกส์การบินยุคนี้มันอยู่ที่การผสมผสาน สาม อย่างนี้เข้าด้วยกันคือ การปฏิบัติงานที่เก่ง การเข้าใจบทบาทและระบบของจีน และการใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ อย่างฉลาด มันคือสมการธุรกิจ plus จีน plus เอ ไอ นั่นเองค่ะ
ชัดเจนมากครับ เป็นภาพที่เชื่อมโยงกันจริง ๆ ขอบคุณมากครับเอ่อสุดท้ายนี้มีคำถามหรือประเด็นอะไรทิ้งท้ายให้เรากลับไปคิดต่อไหมครับ
มีคำถามหนึ่งที่น่าคิดนะคะ ในเมื่อเราเห็นแล้วว่า จีนกำลังสร้างสิ่งที่เรียกว่า บ่อแรงโน้มถ่วงทางโลจิสติกส์ แล้วก็เป็นผู้นำในการใช้ เอ ไอ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ขับเคลื่อนจากความต้องการในประเทศเขาเอง ลองคิดดูเล่น ๆ นะคะว่า ผลกระทบในระยะยาว ต่อมาตรฐานการค้าโลก หรือการพึ่งพาทางเทคโนโลยีสำหรับประเทศอื่น ๆ ที่อยู่นอกระบบนิเวศหลักของจีนเนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อไปคะ